หากใครที่กำลังรับชมคลิปนี้ ทาง Film Yupp ขอบอกก่อนเลยว่านี่คือเรื่องเล่าสยองขวัญ และมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วและตัดสินใจไม่ปิดคลิปไปรับชมกันต่อได้เลยครับ ความหวาดกลัวกำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้ ในช่วงยุค เก้าสิบ มีเกมมากมายให้ได้รู้จักกัน ได้ลองเล่นกันอย่างสนุกสนาน และเพื่อนๆ คงจะได้ยินกันมาบ้างกับเกมเกมนี้ Nightmare เป็นเกมกระดานที่มาพร้อมกับม้วนวิดีโอ ซึ่งเราสามารถตั้งเวลาในการเล่นได้ เมื่อเปิดม้วนวิดีโอขึ้นหน้าจอ ก็จะมีตัวละคร ให้คำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่น เป็นไปตามขั้นตอนเนื้อเรื่องของเกม และเกมเกมนี้จะเป็นการเล่นเกมกระดานไปพร้อมกับวิดีโอบนหน้าจอทีวี แต่เนื่องจากว่าพอแม่ซื้อ Nightmare มาให้ มันทำให้ผมเป็นเหมือนแมวขี้กลัว ไม่กล้าเปิดใจที่จะยอมเล่นมัน ซึ่งมันก็ทำให้น้องชายของผมต้องผิดหวังอย่างมากที่ไม่ยอมเล่นเป็นเพื่อน เจ้าเกมกระดาน Nightmare แม่ได้มันมาในราคาไม่แพงมาก และก็เล่นไม่ยากมากนักหรอก แม่ของผมจึงแก้ปัญหาด้วยการหยิบแรปแรดออกมาเล่นให้ดู และอธิบายแค่ว่าเพียงแค่ผลัดกันเดินรอบกระดาน แล้วเก็บก้อนชีสไปเรื่อยๆ ใครถึงเส้นชัยก่อน คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ ซึ่งมันฟังดูง่ายก็จริง แต่ผมดันอดไม่ได้ที่จะนึกถึงกับดักหนูซะอย่างนั้น และแล้วเจ้าแรปแรดก็ปรากฏขึ้นหน้าจอทีวี แต่ว่ามันไม่เหมือนสิ่งที่ผมคาดหวังไว้แต่แรก และในตอนนั้นน้องชายของผมเพิ่งอายุได้แค่สามขวบ เขาต้องร้องไห้วิ่งหนีออกไปจากห้องด้วยความกลัวเมื่อได้เห็นสิ่งสิ่งนี้ เจ้าหนูแรปแรดตัวนี้มีหน้าตาไม่เหมือนหนูทั่วไป โดยลักษณะของมันมีหูใบใหญ่มากเกินกว่าปกติ ปากกว้าง กระพุ้งแก้มดูบวมๆ และจมูกโด่งยื่นยาวออกมาพร้อมกับฟันสองซี่ ส่วนจุดที่ดูโดดเด่นที่สุดของมันก็คือ ดวงตาทรงมันคล้ายๆกับแก้วและเหมือนตาของปลา ผมรีบขอร้องให้แม่ปิดเครื่องเกม แต่ทันใดนั้นเองเจ้าแรปแรดก็ตะโกนออกมาเสียงดังลั่น และกรีดร้องดังเป็นคำว่า เดี๋ยวก่อน ด้วยน้ำเสียงอันดุร้าย ซึ่งปกติแล้วเสียงของหนูน่าจะเป็นเสียงอู้อี้น่ารังเกียจ แต่นี่มันกลับไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็มีเสียงบรรยายพูดว่า เขาคือแรปแรดและเขาเป็นหัวหน้า ผมจำได้ดีเลยว่าประโยคนี้มันพูดซ้ำแล้วซ้ำอีก ด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูแล้วรู้สึกจริงจังมากจนเกินไป ม้วนวิดีโอที่ดูครั้งนั้นสุดเกินจะพรรณนา อีกทั้งภาพที่ปรากฏขึ้นก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างรวดเร็ว สลับกับดวงตาที่ไร้อารมณ์ของแรปแรด ช่วงเวลานั้นที่ได้เห็นเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆ ประกอบกับภาพของคนที่มองออกไปยังระเบียง มีแตนตัวหนึ่งค่อยๆกัดตาของใครสักคน ภาพของทารันทูล่าเต็มๆจอ ภาพในหลุมที่เต็มไปด้วยงูเห่าและเข็มฉีดยาที่มีของเหลวสีเขียวๆ ผมคงไม่ทนดูอะไรแบบนั้นอีกแล้ว แล้วรีบปิดเครื่องวิดีโอทันที จากนั้นก็วิ่งออกไปจากห้องพร้อมกับกรีดร้องจนปิดประตูเสียงดัง แม่ของผมเข้ามาปลอบใจใช้เวลาไป ยี่สิบ นาที เพื่อโน้มน้าวเกลี้ยกล่อมให้ผมว่า วิดีโอนั้นหายไปแล้ว ผมบอกกับตัวเองเลยว่าจากนี้ไปจะไม่มีทางดูมันอีกเพราะมันทำให้ผมฝันร้ายตลอดทั้งอาทิตย์ที่เกี่ยวกับเรื่องแรปแรด แต่นั่นก็ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่ผมเห็นแรปแรด กระทั่งปัจจุบันได้มาถึงในขณะที่ผมกับแฟนกำลังเตรียมตัวจะย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันตอนที่ผมกำลังทำความสะอาดตู้เสื้อผ้าในห้องแต่ว่าก็พบแรปแรดอีกครั้งทั้งกระดานเล่นและม้วนวิดีโอวางอยู่ด้วยกันมันแทบจะเหมือนสภาพปกติดีไม่มีร่องรอยบุบสลายเลยแม้แต่น้อยจะมีก็แค่ฝุ่นเกาะกับใยแมงมุมเท่านั้นซึ่งมันน่าแปลกใจมากๆที่แม่ของผมน่าจะกำจัดทิ้งมันไปตั้งนานแล้วแต่เกมนี้มันอยู่ที่นี่ได้ยังไง ผมถึงกับตกใจผวาอ้าปากค้างเมื่อได้เห็นมันอีกครั้งแฟนของผมเห็นท่าไม่ดีเธอเข้ามาในห้องทันทีแล้วถามว่าเกิดอะไรขึ้นในอาการหัวใจเต้นแรงหายใจรัวๆของผมก็ตอบไปว่าแรปแรด เธอถึงกับหัวเราะออกมาแล้วถามต่อว่ามันเป็นแค่เรื่องตลกใช่ไหมผมส่ายหัวให้เธอแล้วบอกได้แค่ว่าไม่ใช่แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่เชื่อใช่สิก็คงไม่มีใครเชื่อผมหรอก ก็คงจะมีวิธีเดียวเท่านั้นเธอถึงจะเข้าใจคือต้องลองเปิดวิดีโอให้เธอได้เห็นเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าผมพูดจริงผมจึงไปยืมเครื่องเล่นวิดีโอของเพื่อนบ้านแล้วใส่ม้วนเข้าไปเปิดวิดีโอให้แฟนผมดูแต่พอเปิดภาพขึ้นมันไม่เหมือนตอนนั้นที่ผมเคยดูเพราะภาพเหล่านั้นได้เปลี่ยนไปแล้วผมเห็นตัวตลกผมเห็นผู้หญิงคนเดียวในห้องมืดผมเห็นชายคนหนึ่งถูกบังคับให้หยิบโลหะร้อนๆแล้วก็มีเสียงขีดข่วนของเล็บทันใดนั้นเจ้าแรปแรดก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมันบิดตัวชักแขนขึ้นไปมาที่สำคัญใบหน้าของมันก็ไม่ใช่พลาสติกรู้สึกว่าจะเหมือนขนสัตว์จริงๆที่เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดคงจะเป็นฟันของมันที่เหมือนหนามแหลมๆดวงตาอันใหญ่โตกำลังจ้องมองมาที่ผมเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหวของผมมันยิ้มกว้างพร้อมกับโบกมือให้ผมกับแฟน จู่ๆก็ได้ยินเสียงเล็บของมันเกาเบาๆที่ประตูหน้าบ้านภาพในทีวีดันว่างเปล่าซะเฉยๆ เสียงรอยขีดข่วนดังขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เงียบลงไปในที่สุด แล้วกลับกลายเป็นเสียงเท้าเล็กๆของมันกระแทกเนื้อไม้ของประตู แฟนของผมตกใจกลัวมากๆโอบกอดผมอย่างแน่น แต่ก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านี้ผมตัดสินใจรีบปิดเครื่องเล่นในทันทีกดม้วนวิดีโอออกมาแล้วรีบถอดปลั๊กไฟจนกระทั่งเสียงนั่นได้เงียบสงบลง ผมหันไปมองนอกหน้าต่างห้องนั่งเล่นก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น ผ่านไปไม่นานมีตำรวจมาหาที่บ้านเพื่อเตือนเราว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันได้เห็นบุคคลปริศนานอกประตูบ้านของเราจึงโทรมาแจ้งด้วยความเป็นห่วง แต่ตอนนั้นผมกับแฟนถึงกับอธิบายไม่ถูกเลยด้วยซ้ำว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ก็ต้องบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ว่าเรากำลังกลัวเครื่องเล่นเกม พอจะหยิบม้วนวิดีโอเทปขึ้นมาผมรู้สึกได้ถึงความร้อนระอุเหมือนกับใช้มือสัมผัสเตาเผายังไงอย่างนั้นถึงกับต้องใช้ถุงมือกันร้อนจับเพื่อหยิบเอามันออกมาแล้วโยนมันลงบนทางเท้าหน้าบ้านเพื่อทุบทำลายด้วยรองเท้าบูทกันหนาวของผม หลังจากเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น ผมกับแฟนฝันร้ายทุกคืนทำให้ทั้งคู่มักตื่นขึ้นมาช่วงกลางดึก ทุกๆ ครั้งที่เราหลับตาก็จะเห็นภาพอันน่าขนลุกอยู่ตลอด ในช่วงกลางดึกปิดไฟทีไรก็จะได้ยินเสียงขีดข่วนของมันทุกครั้ง เมื่อผมเข้าไปใกล้ประตูหน้าบ้าน และทุกๆ ครั้งที่เราพูดถึงชื่อแรปแรดดูเหมือนว่าจะมีเสียงลากอะไรบางอย่างข้างนอกประตู หากใครมีเรื่องที่อยากรู้ อยากฟัง หรืออยากจะแนะนำเรื่องไหน พิมพ์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วทางแอดมินจะเข้าไปตอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กัน แล้วอย่าลืมกดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งให้ช่อง Film Yupp ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ